โอเคนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะ วันนี้ขอซิ่งหน่อยนิดนึง <laughs> นะครับ ก็มีคนแนะนำมาว่า TukTuk Finance นะครับ เป็นเว็บที่เราเอาเหรียญมาฟาร์มนะครับ เอามาฟาร์มนะฮะมา ทำการ stake อยู่ในนี้ แล้วก็ทำให้เงินมันงอกเงยนะครับ ก็มีข่าวเมื่อเช้าก็มีข่าวเอ๊ะมันเติบโตมากเลยนะ เป็นแพลตฟอร์ม รู้สึกจะเป็น DApp ตัวแรกนะของคนไทย ที่มา run อยู่บน Bitkub Chain นะครับ ซึ่งดูแล้วก็น่าสนใจนะครับ ผมก็เลยทำการทดลองนะครับ โอน เหรียญ KUB เข้ามานะ โอนเหรียญ KUB <coughs> เข้ามาจำนวนหนึ่งไม่เยอะนะ ผมก็โอนเข้ามานิดหน่อยไม่เยอะนะครับ โอนเข้ามาทดสอบระบบมาเข้า MetaMask แล้วก็เชื่อมต่อเข้ากับ tuktuk เอาเป็นว่าวิธีการเนี่ย เดี๋ยวคุณไปหากันต่อว่าทำยังไง ถ้าจะเอาเงินเข้ามาเล่นใน tuktuk นะครับ เดี๋ยวผมเล่าก่อนแล้วกัน ว่าผมเล่นแล้วเป็นยังไง ผมก็เพิ่งลองเอาเงินมาวางเมื่อกี้ Market Cap ประมาณ 4 ล้านนะ ตอนผมเข้ามา Market Cap 4 ล้าน Total Value Lock ตรงนี้ประมาณ 11 ล้านตอนผมเล่นเมื่อกี้นี่เลย ผ่านไปยังไม่ทันถึงชั่วโมงนะครับ ยังไม่ถึงชั่วโมง Market Cap พุ่งมา5ล้าน3แสน นะครับ ผมเห็นว่ามันก็โตเร็วดีนะครับ แล้วก็ตัว Total Value Locked ตรงนี้ 15 ล้านละ 15 ล้าน US คุณคิดดู นะครับ เยอะมากนะครับ โตเร็วมาก ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นเว็บที่เราให้เราฟาร์มเหรียญ เดี๋ยวรายละเอียดก็ไปดูกันต่อว่าอะไรคือฟาร์มนะครับ <coughs> ให้เราฟาร์ม คือพูดง่ายๆ ก็เราก็เอาเงินมาลงแล้วเราก็ได้ปันผล ครับ มันก็อาจจะไม่หวือหวาตื่นเต้นเหมือนสายเทรดนะครับ แต่ว่า มันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่สร้างรายได้นะครับ งอกเงยเหมือนกันนะแต่สายเทรดจะไปอีกแบบหนึ่ง นะสายเทรดคือซื้อเหรียญดองไว้ราคาขึ้น จะขายก็ขายไม่ขายก็ไม่ได้ว่า จับจังหวะเก่งๆวันหนึ่งก็ทำกำไรพอสมควรนะครับ สายเทรดนะครับ คนเทรดเก่งๆเนี่ยวันหนึ่ง ทำกำไรสัก100-200%ทำได้นะครับ แต่ต้องจับจังหวะดีนะครับ โอเคนะ ทีนี้มาดูผลประกอบการของผม <laughs> ผมลงไปนิดเดียวนะ ผมต้องบอกก่อนว่าผมลงเงินไปนิดเดียวครับ10,000เดียวเองนะครับ ทดสอบดูก่อนนะครับ10,000ก็ไม่เป็นไร คือเว็บฟาร์มเนี่ยเราต้องเข้าใจ <coughs> มันมีความเสี่ยง ครับมันเสี่ยงที่เงินเราอาจจะหายก็ได้ นะครับ คนถอนกันเยอะๆเราก็เจ็บตัว ตรงนี้คือรายได้ที่ได้มา มันจะวิ่งเรื่อยๆนะ ได้มาละ 0.137 ตุกก็ยังไม่ถึง เหรียญหรอก คือมันก็นิดเดียวนะครับ ถ้าเทียบเป็นรายได้ มันก็นิดเดียวนั่นแหละ แต่ว่าไอ้นิดเดียวเนี่ย มันก็ อย่างที่สุภาษิตโบราณว่าเนาะกำขี้ดีกว่ากำตดนะได้นิดๆหน่อยๆก็ดีกว่าไม่ได้ นะครับ แต่ว่า ถ้าเราดูระยะยาวเนี่ย มันก็ เดี๋ยวผมไปดูตรงฟาร์มเนี่ย ผมฟาร์มตัวนี้นะครับ คือถ้าดูระยะยาวผมว่าจริงๆการฟาร์มเหรียญเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ มันก็ซิ่งอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเราเทียบตรงผลตอบแทนเนี่ยที่มันจะได้รับนะครับ คือเราก็ต้องฝากยาวหน่อยนะครับ ฝากยาวหน่อย หรือว่าบางคนชักเข้าชักออก ทบต้นอะไรก็ว่ากันไปนี่ดูเปอร์เซ็นต์จะบ้าตายนะ30 วัน 1,000%ตายละ 1 ปีไม่รู้กี่ล้านเปอร์เซ็นต์ เป็นมหาเศรษฐีเลยนะ อันนี้ก็ต้องดูยาวๆนะ หมดตัวก็มีนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ บางคนเล่นแล้วหมดตัวก็มีแต่ถ้าคุณเล่นเป็นนะครับ โลกของ DeFi นะครับ DeFi เนี่ย มันไม่ใช่อะไรที่หวาดเสียวขนาดนั้น ถ้าเล่นเป็นนะครับ โอ้ มีเยอะเลยตอนนี้ โอ้ เยอะแยะนะครับ มีฟาร์มเยอะเลยให้เราเอาเงินมาฟาร์มนะครับ แล้วก็มาฟาร์มเหรียญกัน สนุกสนานนะครับ คิดซะว่าเรามาหาอะไรเล่นคลายเครียดนะ ใครจะเทรดก็เทรดไปนะครับ ใครจะเน้นเก็งกำไรก็เก็งไปนะใครจะเป็น investor ก็เป็นนะครับ หรือจะเป็นแนวฟาร์มก็สนุกสนานเหมือนกันนะ ซิ่ง <laughs> ดูตื่นเต้นนะ มีให้เราเอาเงินมาลงฟาร์มเยอะแยะมากมายเลย โอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเราอยากเอาเงินเข้ามาเล่นก็มาที่ Exchange ก็เปลี่ยนเงินแค่นั้นเองง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย แล้วก็เปลี่ยนเหรียญ KUB ของ Bitkub ก็ได้นะครับ เข้ามาเป็นเหรียญตุ๊ก ตอนนี้เขาก็มีเหรียญหลากหลายนะ มี MMK นะครับ มี KUST แต่เหรียญพวกนี้เอาจริงนะมันกำลังลอกนะ ลอกอันนี้ก็ลอก Binance นะ อันนี้ลอกเหรียญ DAI นี่เรียกลอกดอลลี่ พูดง่ายๆคือลอกแหละ แต่ใส่ตัวคำว่า K นำหน้าเข้ามานะครับ เท่านั้นเอง อีกหน่อยผมว่าตัวนี้เติบโตนะ ผมว่า TukTuk เนี่ยเติบโตนะครับ เพราะว่าผมดูจาก Market Cap ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ดูจากฟาร์มนะครับที่มีให้เราเล่นก็โอเคนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ นี่ผลตอบแทนไม่ต้องคุยกันเลยนะครับ เป็นลมเลย 4,000% ผมเป็นลมเลย เอาจริงนะ เยอะเกินนะ <laughs> โอเคครับ แต่ว่าไม่ได้ชี้ชวนให้ลงทุนนะ บอกกันว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ หมดตัวแล้วอย่ามาว่ากันนะครับ เล่นสนุกสนุกขำๆเล่นได้นะครับ โอเค พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้นะผมทดลองแล้วผมมาซิ่งเล่น ก็โอเคนะสนุกดีก็วิ่งขึ้นเรื่อยๆปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดนะครับพรุ่งนี้อาจจะหมดก็ได้ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ แต่ว่าต้องบอกเอาเงินเย็นมาเล่นนะครับ เงินอะไรก็ช่างถ้าเราเอามาลงทุนในโลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ขอแนะนำว่าให้เอาเงินเย็นๆมาเล่นเย็นจริงๆนะเงินเย็นจริงๆ เงินร้อนอย่าเอามาเล่นเสี่ยงนะทุกอย่างเสี่ยงหมดแหละ ถ้าเราไม่มีความรู้พอ โอเคครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับ